ครู่นี้เท่าที่ฟังดูถ้าเห็นภาพรวมเนี่ยสปสชเองก็อยู่ในภาวะวิกฤตพอสมควรในขณะที่ตัวคลินิกเองก็ใช้คำว่าเข้าเนื้อมาต่อเนื่องแต่ก็ต้องรับประชาชนที่เข้าไปรับการรักษาก็เหมือนควักเองจ่ายเองอยู่บ่อยๆแบบนี้นะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าระยะเวลาที่เขาจะรับไหวคลินิกต่างๆจะไหวเนี่ยมันจะสักเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ ถ้าสมมติว่าสปสชยังบริหารจัดการให้ตัวเลขไม่ติดลบอย่างเงี้ยต่อไปหรือว่ายังบริหารให้ขาดทุนแบบนี้ต่อไปเนี่ยแน่นอนว่าคลินิกที่เขาไปร่วมคู่สัญญากับสปสชเนี่ยเขาอาจจะยกเลิกสัญญาแล้วลองนึกภาพตามนะครับว่าพอเขายกเลิกสัญญาคนไข้ประจำที่ไปใช้บริการตามคลินิกเนี้ย
อืม อืม
ก็จะต้องไปหาที่อื่น
ค่ะ
ก็อาจจะต้องตีกลับไปที่โรงพยาบาลรัฐเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เลยต้องหาทางออกฮะหาทางออกยังไงทีนี้คุณนิมิตเทียนอุดมเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบอร์ดสปสชสัดส่วนภาคประชาชนก็บอกเลยนะครับว่าถ้าเงินในระบบมันไม่พอแบบนี้ทั้งสามกลุ่มก็คือกลุ่มผู้ให้บริการผู้รับบริการและผู้ซื้อบริการคือตัวสพสปสชเองต้องจับมือกันจับกลุ่มกันไม่ใช่มาทะเลาะกันนะครับจับมือกันแล้วไปคุยกับรัฐบาลบอกว่าเนี่ยเงินมันไม่พอรัฐบาลจะต้องจัดสรรเพิ่มให้อย่างเร่งด่วนลองไปฟังข้อเสนอจากกรรมการสปสชในสัดส่วนภาคประชาชนครับ
ระบบเนี่ยมันมีเงินไม่พอ
อืมครับ
นะระบบมันมีเงินไม่พอทั้งสามส่วนเนี่ยก็ต้อง
อืม
เอ่อ ประสานกันแล้วก็คุยกับรัฐบาล รัฐบาลก็มีหน้าที่ที่จะต้องเอ่อดูว่าจะจัดสรรงบประมาณลงมายังไงเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับระบบสุขภาพทุกระบบในประเทศนี้
อืม
รัฐบาลก็ต้องลงมาแล้วมาช่วยกันดูว่าคุณจะจัดสรรงบประมาณที่จะ support ระบบ อย่างเป็นธรรมแล้วก็ไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งกันเองภายในคนที่ต้องบริหารจัดการระบบหรือต้อง
ครับ
ให้บริการกับประชาชน
ท่ามกลางสิ่งที่รัฐบาลกำลังจะทำในเวลานี้นะครับก็คือเดินหน้าในเรื่องของบัตรประชาชนรักษาทุกที่แล้วการที่จะทำบัตรประชาชนรักษาทุกที่เนี่ยครับมันจะต้องอาศัยหน่วยบริการปฐมภูมิคือดึงภาคเอกชนเข้ามาให้บริการด้วยมันถึงจะเรียกว่าไปรักษาทุกที่ได้จริงๆแต่ถ้ามันยังมีปัญหาอีลุงตุงนางแบบนี้งบประมาณไม่พอแบบนี้เนี่ยครับมันอาจจะทำให้หน่วยบริการปฐมภูมิอื่นๆนะที่เขาอาจจะเป็นด่านหน้าเนี่ยเขาหนีหายออกไปจากระบบคุณผู้ชมคุณบุษรินอาจจะสังเกตได้นะครับว่าแทบไม่มีคลินิกเอกชนหรือโรงพยาบาลเอกชนที่ไหนเลยที่รับผู้คนไข้สิทธิ์บัตรทองเพราะเขากังวลในเรื่องการจ่ายเงินแบบนี้ครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยโรงพยาบาลรัฐต้องรับคนไข้สิทธิ์บัตรทองเพราะเป็นไฟบังคับเป็นของรัฐต้องรับทีนี้ครับถ้าจะรักษาทุกที่ได้จริงๆเนี่ยถ้าแก้ปัญหานี้ไม่ได้ก็อาจจะเรียกได้ว่าเดินต่อไปไม่ได้ครับ
อืม อ่า